ดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะเด็กๆ
การซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะคะนะเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำอาจมีการชำรุดได้เช่นกระดุมหลุด ตะขอหลุด หรือด้ายหลุดนะคะหรือผ้าขาดเป็นรูเล็กๆถ้าเสื้อผ้าชำรุดเพียงเล็กน้อยไม่ควรทิ้ง ควรนำมาซ่อมแซมเพื่อให้ใช้งานได้อีกและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัวในการซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าเป็นวิธีการทำให้เสื้อผ้าที่ชำรุดกลับมาใช้ได้ ซึ่งทำได้หลายวิธีตามลักษณะการชำรุดดังตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปดูลักษณะการชำรุดกางเกงยีนเห็นไหมคะ ด้ายขาดหรือหลุดนะคะ นักเรียนดูตรงที่ครูวงกลมให้ดูนะคะนะวิธีการซ่อมแซมของมันนะคะ ลูกก็ใช้เข็มกับด้ายเย็บนะคะ เย็บตรงที่ตะเข็บของมันนะคะ ให้ติดกันนะคะ เย็บเสร็จแล้วผลที่ได้รับนะคะ ก็จะเป็นตามรูปภาพนี่นะคะ ตะเข็บนะคะ เย็บติดกันเรียบร้อย ใส่ได้ปกติเห็นไหมคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายพ่อแม่ด้วยนะคะ ดีไหมคะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูลักษณะการชำรุดของอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนภาพนี้เป็นการชำรุดของกระดุมหลุดนะคะ กระดุมหลุดนะคะ เราก็เตรียมเข็มด้ายอีกลูก เข็มด้ายนะคะ แล้วก็นำกระดุมนะคะ กระดุมภาพที่สองนักเรียนดูในรูปภาพที่สองภาพแรกกระดุมหลุดหาย ภาพที่สองก็เอากระดุมนะคะ แล้วก็ด้ายเข็มนะคะ มาเย็บให้ติดกับเสื้อนะคะนะไปเย็บติดกันผลที่ได้นะคะนะกระดุมก็ติดลงไปในเสื้อแบบปกติสวยงามด้วยเห็นไหมคะ ติดลงไปในเสื้อผ้าเรียบร้อยเราก็สามารถนำไปใส่ได้ปกติไม่ต้องทิ้งไม่ต้องไปซ่อมแซมให้เสียตังค์ทำด้วยตัวเองเป็นการประหยัดใช้จ่ายเห็นไหมคะ ต่อไปเราก็มาทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะนะนักเรียนก็ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เช่นภาพที่หนึ่งก็จะเป็นเข็มนะคะ เข็มพอภาพที่สองก็จะเป็นด้าย ด้ายก็จะมีหลายสี ซึ่งเราจะใช้สำหรับเสื้อผ้าของแต่ละสีนะคะ ภาพที่สามก็จะมีกรรไกรตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่นะคะ ใช้ในการตัดด้ายตัดเสื้อผ้านะคะ ต่อไปก็เป็นวิธีใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะนะวัสดุอุปกรณ์ของภาพที่หนึ่งนะคะก็เป็นเข็ม เข็มนี้เราใช้สำหรับเย็บผ้าทำจากโลหะปลายแหลม มีรูเล็กๆที่ก้นเข็มสำหรับร้อยด้ายและเวลาใช้ควรระมัดระวังไม่ให้เข็มแทงนิ้วหรือส่วนต่างๆของร่างกายเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ปักเข็มไว้บนหมอนเข็มหรือเก็บไว้ในกล่องที่มีฝาปิดนะคะ ภาพที่สองก็จะเป็นด้ายเห็นไหมคะด้ายมีหลายสีใช้สำหรับยึดผ้าให้ติดกันมีหลายสีซึ่งควรเลือกใช้ด้ายที่สีใกล้เคียงกับสีของผ้าเพื่อความกลมกลืนสวยงามเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ให้ม้วนเก็บได้โดยพันเข้ากับหลอดด้ายเพื่อป้องกันเส้นด้ายพันกัน จากนั้นก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ ภาพที่สามก็เป็นกรรไกรนะคะนักเรียนกรรไกรใช้สำหรับตัดผ้าและด้าย กรรไกรจะมีหลายขนาดควรเลือกใช้ขนาดที่จับแล้วกระชับมือเรานะคะเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเช็ดทำความสะอาดหลังจากนั้นก็เก็บไว้ในซองหรือในกล่องเครื่องมือทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนก็ทราบวิธี
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในการวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าของเราตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคาบที่แล้วนะคะ เราก็ยังมาเจอกันในภาคเรียนนี้อีกนะคะ เรามาต่อกันที่ภาคเรียนนี้นะคะ เด็กๆพอจะทราบเบื้องต้นแล้วนะคะว่ามันมีวิธีการหลักการในการซ่อมแซมเสื้อผ้าของเรายังไงบ้างนะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็ม ด้าย ด้ายนี่จะต้องเลือกสีให้เหมาะสมกับเสื้อผ้าของเรานะคะ แล้วก็กรรไกร กรรไกรนี่ก็จะตามขนาดตามสัดส่วนนะคะที่พอเหมาะ แล้วก็ผ้าที่มันชำรุดมีอุปกรณ์ด้วยกันทั้งหมดกี่อย่างคะ สี่อย่างด้วยกันนะคะอ่ะสำหรับคาบนี้ที่เรามาเจอกันนะคะ คุณครูก็ไม่มีงานนะคะ สัปดาห์นี้ไม่มีงานให้เด็กๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาเรียนในคาบถัดไป สัปดาห์ถัดไปไม่ว่าจะเป็นเข็ม กรรไกร ด้าย แล้วก็ผ้าที่ชำรุดขาดหายนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ มีอยู่สี่อย่างนะคะ ให้เด็กๆนำมาด้วยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมมาไว้เรียนในคาบถัดไปนะคะ สำหรับคาบนี้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ว่ามีใครเข้าเรียนบ้างนะคะ สำหรับคาบนี้ เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ